โดยภายในงานตัวแทนคณะสงฆ์ได้นำสาธุชน ร่วมพิธีกรรมผ่านทางระบบออนไลน์ สวดมนต์ทำวัดเย็น ก่อนที่ทุกท่านจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นเป็นพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยท่านประธานสงฆ์ได้ทำหน้าที่จุดแทน ซึ่งคณะประธานและสาธุชนก็ได้ส่งใจกันมานะคะ ผ่านทางออนไลน์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆ ประกอบด้วย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าฉลองครบรอบ สิบ ปี วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ของคณะประธานทั้งหมด แปด คณะ พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรแดเนียล และกัลยาณมิตรจัสตินเจริญนาม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญเครื่องอัฐบริขาร โดยมีกัลยาณมิตรโทบี้ กัลยาณมิตรเมลานียัง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานได้ถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับที่วัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดถ่ายถ่ายทอดสดนะคะ ทางสถานี จี บี เอ็น พร้อมกันทั่วโลกค่ะ จากนั้นก็ได้รับชมประมวลภาพการสร้างบารมีช่วงเดือนที่ผ่านมา ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ